สวัสดีครับ พบกับผมครูบรรพต ทวีวงษ์กับการใช้โปรแกรม Scratch วันนี้เราพาตัวละครแมวเดินเป็นรูปสามเหลี่ยม และก็รูปสี่เหลี่ยม เราก็จะลากคำสั่งเคลื่อน สิบเก้า เข้ามาวางไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนจาก สิบ เป็น หนึ่งร้อย เช่นเคย และคำสั่งที่เราใช้อีกวันนี้ก็คือ เลี้ยว สิบห้า องศาครับเอามาต่อกันไว้ จากนั้นเราก็ไปเอาคำสั่งรูปร่างนะครับ สีม่วงเนาะชุดถัดไปมาแทรกระหว่างเคลื่อน หนึ่งร้อย กับเลี้ยว สิบห้า องศา แล้วก็ไปเอาตัวควบคุมเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะครับ ลากเข้ามาต่อข้างบนปั๊บลงไป จากนั้นในการทำรูปทรงเราก็ต้องมาเปลี่ยนค่ามุมค่าองศาเนาะโดยการเปลี่ยนเป็นจาก สิบห้า องศานะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปที่จดปากกา ไปเอาคำสั่งจดปากกามาแทรกข้างบน ระหว่างตัวควบคุมกับคำสั่งเคลื่อน หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้สีที่เราต้องการ เราก็ไปเอาตั้งค่าสีปากกา มาแทรกระหว่างจรดปากกากับเคลื่อน หนึ่งร้อย ลงไปแบบนี้ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็ไปกดที่ธงเขียวครับ ข้างบนเวทีตรงนี้ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยเปลี่ยนค่าของมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ให้เป็น เก้าสิบ องศา แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนสีเพื่อให้มีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยปั๊บลงไป แล้วเราก็ไปกดที่ธงอีกทีนึงนะครับ ครั้งนี้กดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมาในลักษณะนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กับรูปทรงห้าเหลี่ยมและก็หกเหลี่ยม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ